สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการดิจิไตแผนที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ขั้นตอนแรกเปิดโปรแกรม ArcMap 10.1 ขึ้นมาค่ะ จากนั้นทำการหาไฟล์ที่ชื่อว่า BUU Map ค่ะ แล้วทำการลากแผนที่มาใน Display Area นะคะ ต่อไปจะทำการดิจิไตวงเวียนมหาวิทยาลัยค่ะ คลิกขวาที่ BUU Map New Save File ในช่อง Name นะคะ ให้ตั้งชื่อว่า Circle ค่ะ ส่วนตรง Feature Type ให้เปลี่ยนเป็น Point นะคะ แล้วทำการเปลี่ยนค่าพิกัดไปที่ Edit Project จากนั้นเลือก UTM WGS 1984 North หา WGS 1984 UTM โซน 47N ค่ะ เมื่อเจอแล้วให้กดโอเค แล้วกดโอเคค่ะ ต่อมาให้คลิกที่ข้อมูลจุดค่ะ เลือกสัญลักษณ์ตามที่ต้องการ ทำการปรับขนาดให้เหมาะสม เลือกสีที่ต้องการเลยนะคะ จากนั้นกดโอเค จากนั้นให้คลิกขวาที่ข้อมูล วงเวียนค่ะ ไปที่ Open Attribute Table ค่ะ โดยเราจะทำการ Add Field ไปที่ Table Option ค่ะ เลือก Add Field ในช่อง Name ให้ตั้งชื่อว่า Name ค่ะ ส่วนช่อง Type ให้เปลี่ยนเป็น Text นะคะ ขนาดตัวอักษรจำนวนตัวอักษรขึ้นอยู่ที่เรากำหนดเลยนะคะ จากนั้นทำการ Digitize ค่ะ โดยไปที่ Editor Start Editing ค่ะ กดวงเวียน แล้วก็ Continue ค่ะ ทำการซูมเข้าหาจุด วงเวียนเลยนะคะ กด Circle ทำการ Digitize เลยค่ะ เมื่อได้จุดแล้วนะคะ ให้พิมพ์ในช่อง Name ค่ะ จากนั้นกด Editor ค่ะ Stop Editing Save ค่ะ ต่อไปเราจะทำการดิจิไตซ์อาคารกันนะคะ คลิกขวาที่ BUU Map New Save File ในช่อง Name ให้เราเปลี่ยนเป็นอาคารและสิ่งก่อสร้างค่ะ ในช่อง Feature Type ให้เปลี่ยนเป็น Polygon นะคะ จากนั้นทำการใส่ค่าพิกัดค่ะ ขั้นตอนนี้ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปคลิกขวาที่อาคารและสิ่งก่อสร้างนะคะ ไปที่ Open Attribute Add Field ช่อง Name ให้พิมพ์คำว่า Name ค่ะ ส่วนช่อง Type ให้เปลี่ยนเป็น Tag ค่ะ คลิกโอเค เมื่อเรากำหนดแล้ว เริ่มทำการดิจิไตซ์เลยค่ะ โดยไปที่ Editor Start Editing เลือกอาคารและสิ่งก่อสร้าง Continue ค่ะ และเราก็เริ่มทำการดิจิไตซ์อาคารและสิ่งก่อสร้างเลยค่ะ เราก็มาใส่ชื่ออาคารกันนะคะ เสร็จแล้วไปที่ Editor Stop Editing กด Save ค่ะ จากนั้นทำการดิจิไตซ์ถนนนะคะ คลิกขวาที่ BUU Map New Save File ในช่อง Name ให้ตั้งเป็น Road ส่วนช่อง Feature Type ให้เลือก Polyline ค่ะ แล้วทำการใส่ค่าพิกัดค่ะ คลิกขวาไปที่ Open Attribute ค่ะ ทำการ Add Field ช่อง Name เขียนว่า Name ช่องท้ายให้เลือก Tag ค่ะ ไปที่ Editor Start Editing เลือก Road Continue ค่ะ และเราเริ่มทำการ ดิจิไตซ์ เส้นถนนเลยค่ะ เมื่อถึงแยกให้หยุดนะคะ แล้วก็ดิจิไตซ์ต่อเลยค่ะ เราก็มาตั้งชื่อถนนในตาราง Attribute นะคะ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วให้ไปที่ Editor Stop Editing กด Save ค่ะ จากนั้นทำการดิจิไตซ์สระน้ำค่ะ คลิกขวาที่ BUU Map New Save File ช่อง Name พิมพ์คำว่าสระน้ำค่ะ Feature Type เปลี่ยนเป็น Polygon ค่ะ และทำการใส่ค่าพิกัดค่ะ คลิกขวาที่สระน้ำไปที่ Open Attribute ค่ะ ทำการ Add Field ช่อง Name พิมพ์คำว่า Name Type เปลี่ยนเป็น Tag ค่ะ คลิกโอเค ไปที่ Editor Start Editing เลือกสระน้ำ Continue ค่ะ เราก็เริ่มทำการดิจิไตซ์สระน้ำกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ชื่อ แล้วก็ปิดตาราง แล้วไปที่ Editor Stop Editing Save ค่ะ ต่อไปเป็นการดิจิไตซ์ขอบเขตของมหาวิทยาลัยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ช่อง Name เราจะเปลี่ยนเป็นขอบเขตมหาวิทยาลัยค่ะ Feature Type เปลี่ยนเป็น Polygon ค่ะ ทำการใส่ค่าพิกัดค่ะ คลิกขวา Open Attribute Add Field ช่อง Name เปลี่ยนเป็น Name Type เปลี่ยนเป็น Tag ค่ะ ไปที่ Editor Start Editing เลือกขอบเขต แล้ว Continue ค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มทำการดิจิไตซ์ขอบเขตของมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราดิจิไตซ์เสร็จแล้ว แล้วก็ไปที่ Editor Stop Editing กด Save ค่ะ จากนั้นทำการเช็คแผนที่นะคะ เราไปที่ไฟล์ Export Map แล้วกด Save ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราทำการเซฟแบบแก้ไขได้นะคะ ไปที่ไฟล์ แล้วเลือก Save As ค่ะ เปลี่ยนชื่อ กด Save ค่ะ เมื่อเราเซฟเสร็จเรียบร้อยนะคะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอการดิจิไตซ์แผนที่มหาวิทยาลัยแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ